สวัสดีค่ะ อร่อยถึงถิ่นนะคะ วันนี้มาที่วัดทรงธรรมกัลยาณีภิกษุณีอารามนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ สงบร่มเย็นมากค่ะ อุโบสถนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ ท่านเจ้าอาวาสนะคะ ก็คือหลวงแม่ธรรมนันทาค่ะ ภายในวัดนะคะวันนี้พระอุโบสถไม่เปิดแต่ที่วิหารเปิดนะคะ ก็คือวิหารที่อยู่ท้ายวัด เป็นวิหารพระไภสัช และคุรุไวทูลประภานะคะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะคะ แต่พระข้างในสวยมากค่ะ